ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับ ดิไอคอนนะครับจะเป็นยังไงก็ว่ากันไปแต่เราก็ต้องเข้าใจนะครับว่าเฮ้ยสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่เป็นประเด็นสิ่งอะไรเนี่ยไปฟังแต่ข้อมูลเพียงแค่ด้านเดียว นะครับ ถ้าไปฟังข้อมูลจากสื่อแล้วลบเรื่องอื่นหมดผมก็บอกว่าดิไอคอนแม่งโคตรผิดเลยทำยังไงก็ผิด นะครับแต่จริงๆนะครับอย่างที่ผมบอกว่าถ้าผมเป็นทนายนะ ผมเป็นทนายนะ ผมอยากไปแก้ต่างให้ดิไอคอนมาก ผมอยากไปแก้ต่างให้ดิไอคอนมาก ชนะอย่างเดียวแหละรับประกันได้อะนะครับ ถ้าเกิดว่าข้อมูลที่ผมรู้ทั้งหมดที่ผมรู้ตอนนี้นะของดิไอคอนเป็นแบบนี้นะเป็นแบบที่ผมรู้มาตอนนี้ผมบอกเลยดิไอคอนรอดทั้งหมด ไม่ได้มีความผิดอะไร แต่ถ้าดิไอคอนไม่ได้ทำธุรกิจเรื่องของการค้าการขายอย่างเดียวมีการซ่อนเอาไว้เรื่องของสมมตินะครับไปทำพนันออนไลน์แล้วเอาเงินมาฟอกในระบบหรือไปทำเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วเอาเงินมาฟอกอันนี้เป็นอีกเรื่องนะ เป็นอีกเรื่องนะแต่ถ้าเอาทำธุรกิจอันนี้ที่เขาทำอยู่ทั้งหมดอะไรทั้งหมดอะไรเงี้ยผมบอกเลยเลยครับ ว่าไม่ได้ผิด ไม่ได้ผิด เล่าให้ฟังบ้างค่ะ ว่ารู้ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เล่าให้ฟังบ้างค่ะว่าที่รู้ตอนนี้เป็นไงคือคือที่รู้ตอนนี้ก็คือ ที่รู้ก็คือว่าแผนธุรกิจที่เขาทำไงครับ แผนธุรกิจที่เขาทำที่หลายๆคนบอกว่าเป็นธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม อ่ะผมบอกว่าไม่ใช่ นะครับบริษัทของนะครับบริษัทของ ดิไอคอนอ่ะเขาเป็นซิงเกิล เขาไม่ใช่ เอ็ม แอล เอ็ม ถูกต้องไหม แล้วสินค้าส่วนใหญ่ทุกคนน่ะนะครับ จ่ายเงินแล้วได้สินค้าแต่มันจะมีสองอย่างอันเนี้ยเขาจะเรียกว่าระบบ dropship บ้างขอบคุณนะครับสำหรับหัวใจเขาเรียกว่าระบบ dropship นะครับแต่ผมเรียกว่าระบบฝากสินค้าแล้วกันตามความเข้าใจผมก็คือว่าสมมติผมเนี่ยอยากได้ ส่วนลดเยอะ นะครับโทษถ้าเปิด สองพันห้าร้อย เนี่ยนะผมขายเก่งสมมติผมผมเนี่ยอ่า อ่าเปิด สองหมื่น สองพันห้าร้อย ผมก็ได้ได้ส่วนลดน้อย สองหมื่นห้าพัน ผมก็ได้ลดส่วนลดน้อยแต่ผมนะครับ ซื้อ สองแสนห้าพัน เลยผมได้ส่วนลดเยอะแต่ผมยังไม่มั่นใจว่าเฮ้ยสินค้าถ้าเอาไปทีเดียวเลย สองแสนห้าพัน เนี่ยแล้วผมจะไปขายได้ทันหมดเวลาไหมผมก็ฝากกับบริษัทไว้ก่อน นะผมขอเบิกไปก่อนสมมติ สองแสนห้าพัน ได้ของสิบลังผมยกตัวอย่างนะได้ของสิบลัง นะผมก็ขอเอาไปลังหนึ่งก่อน เอาไปลังหนึ่งก่อนอีกเก้าลังฝากไว้ก่อน ผมก็เอาลังนี้ไปทำการตลาดขาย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 เสร็จเอาขายหมดผมก็ไปเบิกไปอีกลังหนึ่ง ถูกต้องไหมแต่ถ้าผมเบิกทีเดียวสิบลังมาเลย ผมจะได้สินค้ามาล็อตเดียวเลย แต่ถ้าวันนี้เฮ้ยเดือนนี้นะครับ ผมเบิกมาผมก็ได้ล็อตล็อตนี้แต่ถ้าเดือนหน้าผมเบิกผมจะได้ของล็อตใหม่ ผมจะได้ของล็อตใหม่ถูกต้องไหม ผมจะไม่ได้ของล็อตเดิมแต่ผมได้ของล็อตใหม่ เพราะเขาตัดตัวเลขมาให้ผมผมฝากอันเนี้ยผมว่าเฮ้ย แนวทางดีว่ะใช้ได้คือเราฝากสินค้าเราไม่ต้องกลัวว่าสินค้าเราเอามาแล้วต้องรีบขายให้ด่วนๆหมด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  นะครับ แต่ฝากเอาไว้ได้อ่าฝากเอาไว้ได้ คำถามคือแล้วผิดตรงไหนล่ะ ถูกต้องไหมฮะ แล้วบอกว่าเฮ้ยที่มันบอกว่าเนี่ยนะครับอ่าอะไรเงี้ยไปหาทีมไปหาไปไปหาคนแล้วได้เงินจากการแนะนำได้เงินจากทีมผมบอกว่าพอไปดูแล้วมันไม่ใช่ครับมันเป็นการ volume ครับ มันเป็น volume คือทุกคนเป็น dealer หมดแต่ถ้าเกิดว่าคุณ มี dealer ใต้สายงานเนี่ยนะครับสิบ dealer คุณได้ขึ้นเป็น Gold ยี่สิบ Gold คุณได้ขึ้นเป็น Grand หรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะแล้วก็ห้าสิบ ห้าสิบ dealer เนี่ยจะได้ขึ้นเป็น Wisdom ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นไอ้ตัว Wisdom เนี่ยมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่แตกต่างจาก dealer นะครับ นะครับจาก dealer เพราะฉะนั้น dealer เขาซื้อเขาก็ได้ส่วนลดของเขาแต่เรามีผลต่างเพราะเราเป็น Grand นะครับก็เหมือนกับบริษัทหนึ่งที่ผมเอ่ยเอ่ยเอ่ยชื่อได้เลยเพราะไม่ได้ผิดอะไรนั่นก็คืออะไรครับมิทีน มิทีนเนี่ยนะครับ ระดับตัวแทนก็ได้ส่วนลดอันหนึ่ง ระดับอ่าเขาเรียกอะไร อ่า หัวหน้าก็ได้ส่วนลดส่วนหนึ่ง ระดับอ่าผู้จัดการก็ได้ส่วนลดหนึ่งส่วนหนึ่งระดับจังหวัดนะครับตัวแทนระดับจังหวัดก็ได้ส่วนลดส่วนหนึ่งตัวแทนระดับภาคก็ได้ส่วนลดส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเวลาที่ตัวแทนเขาไปซื้อนะครับตัวแทนไปซื้อตัวแทนก็ได้ส่วนลดตรงนี้แต่มีผลต่างระดับภาคบริษัทก็โอนส่วนต่างให้กับภาค มันคือซิงเกิล มันไม่ใช่ เอ็ม แอล เอ็ม ถูกต้องครับแต่ละระดับมันมันได้ส่วนต่างไม่เท่ากันแต่บริษัทเขาจ่ายเต็มไงเช่นบริษัทเขาจ่ายสูงสุดคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็จ่าย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไง แต่เขาจ่ายเป็น volume แล้วก็จ่ายแยกออกไปอันเนี้ยเขาเรียกว่าระบบซิงเกิลไม่ใช่ระบบ เอ็ม แอล เอ็ม ถูกต้องค่ะคิดเหมือนกันมันคือการตลาดมันคือกลยุทธ์ทางการตลาดถูกต้องครับมิทีนเขาก็เป็นก็ใช่ไงครับผมก็ถึงได้บอกไงว่าถ้าวันนี้ระบบที่ดิไอคอนทำผิดมิทีนก็ผิดครับเอวอนก็ผิดครับ เพราะซิงเกิลเหมือนกัน ไม่ใช่ เอ็ม แอล เอ็ม แต่วันนี้นักข่าวที่มาออกนะครับแล้วก็อ่าอะไรอ่ะ ไม่ว่าข่าวที่มาออกหรือว่าทนายที่มาออกแต่ละคนที่มาออกนะครับมันคือ เอ็ม แอล เอ็ม มันคือแชร์ลูกโซ่มันคือ money game แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขารู้ไงเขาแจ้ง money game ไม่ได้เขาแจ้งลูกโซ่ไม่ได้เพราะมันไม่ใช่ money game มันไม่ใช่ลูกโซ่ แต่มิสทีนขายสินค้าได้แต่ดิไอคอนขายไม่ได้คุณรู้ได้ไงว่ามิสทีนขายได้ทุกคนเออ มิสทีนก็มีคนที่ขายได้และขายไม่ได้ครับ ขายไม่ได้ก็เลิกครับ ใช่หรือเปล่าครับ หรือว่าคนที่เข้าไปทำมิสทีนทุกคน คุณจะบอกว่าคนที่เข้าไปทำมิสทีนทุกคนเนี่ยขายได้หมดทุกคนไม่มีใครขายไม่ได้ มันก็มีคนที่ขายไม่ได้ ถูกต้องไหมครับ มันไม่เกี่ยวจะบอกว่าเฮ้ย มิสทีนเขาขายได้ก็ดิไอคอนขายไม่ได้ เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่แล้ว มิสทีนก็มีทั้งคนขายได้และขายไม่ได้ดิไอคอนก็มีทั้งคนขายได้และขายไม่ได้นับแอมเวย์ก็มีทั้งคนขายได้และคนขายไม่ได้นับเอวอนก็มีทั้งคนขายได้และขายไม่ได้กิฟฟารีนก็มีคนทั้งขายได้และขายไม่ได้คังเซนก็มีทั้งคนขายได้และขายไม่ได้ซูเหลียนก็มีทั้งคนขายได้และขายไม่ได้ซักเซสมอลก็มีทั้งคนขายได้และขายไม่ได้บีฮิปก็มีทั้งคนขายได้และขายไม่ได้ แม้กระทั่งเอางี้ครับ ไม่ต้องไปพูดถึงบริษัทงั้นเลยเอาบริษัทปกติเลย บ้านบ้านกรองน้ำเขามีเซลล์ไหม เขาก็มีเซลแมนถูกป่ะบ้านกรองน้ำอ่ะ ถูกป่ะบ้านกรองน้ำเขามีเซลล์เซลล์บางคนก็ขายได้บางคนก็ขายไม่ได้ เครื่องกรองน้ำเหมือนกัน ถูกป่ะ นะ อะไรอะซิงเกอร์ ซิงเกอร์สินค้าของซิงเกอร์ก็มีตัวแทนของซิงเกอร์ที่ขายได้แล้วขายไม่ได้ ใช่หรือเปล่า งั้นก็ต้องจับทุกบริษัท